มาชมบรรยากาศโดยรอบของพระเจดีย์ ที่วัดป่าสว่างบุญ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ภายในเจดีย์ ก็เป็นเจดีย์สีทองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นพระบรมสารีริกธาตุห้าร้อยยอดนะครับ ที่วัดป่าสว่างบุญตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ผู้ที่มาก็ มีดอกไม้บูชานะครับพร้อมทั้งธูปเทียน ที่เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ สวยสดงามเลยนะครับ นี่เป็นภายในนะครับ ภายนอกก็จะมี เจดีย์ทั้งหมดนะครับก็นับรวมก็คือห้าร้อยแล้วครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบ ของเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุวัดป่าสว่างบุญ มาชมบรรยากาศโดยรอบ พระมหาเจดีย์ สีทองนะครับซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้านหน้าก็จะมี ช้าง
เขาจอดกันทางนู้น
ช้างคู่นะครับ
ไปทางนู้น
ครับ ก็จะเป็นเจดีย์สีทองนะครับ อันนี้ก็ เหลืองอร่ามเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ไม่ว่าน้องปู่ทวดก่อน
องค์พระแม่กวนอิมนะครับอันนี้เราก็จะพาชม บรรยากาศบริเวณโดยรอบ นี่ก็คือพระมหารัตน
เข้าไปข้างในก็มี
โลหะเจดีย์ศรีศาส
ทุกคน
นโพธิสัตว์สว่างบุญห้าร้อยยอดครับ
ข้างในก็มีอีกนะ นั่นน่ะ
นี่แหละครับสวยงามทีเดียวแล้วครับ
ข้างในก็มี
เป็นพระมหาเจดีย์สีทองเหลืองอร่ามแล้วก็มีเจดีย์ นับร้อยรวมแล้วก็คือห้าร้อยยอด แล้วก็จะมี รูปของหลวงปู่ทวดนะครับให้สักการะด้วย
ข้างในมีอีกนะ แต่ก็เอารถยนต์
เรื่องนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เห็นความสวยงาม ของเจดีย์ที่วัดป่าสว่างบุญ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ ตรงนี้ก็เป็น รูปของหลวงปู่ทวด ที่วัดป่าสว่างบุญให้สักการะบูชากันครับ บริเวณนี้ก็คือ บริเวณรูปของหลวงปู่ทวดนะครับ ก็มาสักการะ ขอพรได้ครับ